สวัสดีครับ ผมพิชชานันท์ กรภัทรพิบูลย์ กลุ่มพลังดีวันนี้ผมจะพาไปสัมภาษณ์ คุณศิริวัฒน์ วรเวทวุฒิคุณ เป็นเจ้าของแบรนด์ศิริวัฒน์แซนด์วิช ผมจะพาไปสัมภาษณ์เกี่ยวกับ แรงบันดาลใจในการต่อสู้ชีวิตของคุณศิริวัฒน์ ไปชมกันเลยครับ
ลุง เมื่อ ยี่สิบสี่ ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
นะลุงก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งนะของประเทศไทย เพียงแต่ลุงโลภมากแล้วก็ประมาท ลุงคิดว่าลุงทำธุรกิจอะไรเนี่ยโดยกู้เงินเขา คือไม่พึ่งตนเองทำสำเร็จหมด ลุงก็เลยเกิดความโลภ อันนี้พอลุงเจอปัญหา วิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ตอนนั้นตี๋น้อยยังไม่เกิดยังไม่รู้อยู่ที่ไหนเลย
ใช่ครับ
ลุงอยู่ในฐานะที่เป็นพ่อคน
ครับ
นะ ลูกคนโตของลุงอายุ สิบหก คนที่สองอายุ สิบสี่ คนที่สามคนเล็กอายุ เก้าขวบเท่าตี๋น้อย
ครับ
มันช่วงนั้นน่ะลุงเป็นหนี้สินเยอะแยะเกือบพันล้าน รู้จักคำว่าพันล้านไหม
รู้จัก
นะแต่พันบาทรู้แต่พันล้านนี่มันเยอะมาก ลุงก็ รู้สึกว่าเออ เสียใจ ที่โลภมาก แต่มันได้ทำไปแล้ว กู้เงินเข้าไปแล้ว ลงทุนไปแล้ว แต่พอลุงเจอปัญหาลุงก็ต้องสู้กับปัญหา เพราะว่าลุงมีลูกอีกสามคน นะมีภรรยาด้วย ลุงก็เลยต้องคิดที่จะทำอะไรเพื่อให้ครอบครัวอยู่ได้ แต่อีกสถานะหนึ่งของลุงก็คือลุงเป็นเจ้าของบริษัท
ครับ
เราเรียกว่าเฒ่าแก่ เฒ่าแก่ก็ต้องมีพนักงานมีลูกน้อง อันนี้มีอยู่ สี่สิบ คน ลุงก็รู้ว่าลุงต้องไม่ทิ้งเขาเหมือนกัน อันนี้ตอนนั้นลุงแย่มากก็หนี้สินเยอะแยะก็ต้องคุยกับพนักงานตรงๆว่า ผมไปไม่ไหวแล้วนะ ผมเป็นหนี้เยอะ นะ ลุงก็เลย บอกกับตัวเองว่ายังไงต้องไม่ทิ้งลูกน้องเพราะต้องปิดบริษัท ก็ไปถามภรรยาว่า เออเนี่ยเรียกประชุมลูกน้องแล้วนะว่าจะปิดบริษัท มีพนักงาน สี่สิบ คน หลังจากประชุมลูกน้อง ยี่สิบ คนมาขอให้ลุงช่วย เพราะตอนนั้นงานหายาก หนูไม่เกิด หนูยังไม่เกิด หนูไม่รู้หรอก มันหางานไม่ได้ ก็เลยขอให้ลุงช่วย ก็ถามภรรยาบอกว่าเนี่ยประชุมแล้วลูกน้องเขาขอให้เราช่วย ภรรยาก็เลยบอกว่า อย่างนี้เราทำแซนด์วิชขาย ทำแซนด์วิชขายเพื่อเลี้ยงลูกน้องและเลี้ยงครอบครัว เพราะนั้น สิ่งที่กำลังพูดสรุปทั้งหมดให้ตี๋น้อยฟังก็คือว่าที่มีกำลังใจสู้ต่อเพราะหนึ่งครอบครัว ลูกๆ ที่สองก็คือพนักงาน
วันนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับคุณศิริวัฒน์ เพื่อมีความรู้ให้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์นะครับ และเราสามารถ อนาคตสามารถทำธุรกิจได้เยอะ หารายได้ง่ายจบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ข้อคิดที่ได้จากคุณศิริวัฒน์หนึ่งไม่ท้อแท้กับชีวิต สองต่อสู้กับปัญหาที่เกิดขึ้น สามพึ่งมาตนเอง